deux, un,
สิบ
top.
เก้าแปด
Allumage P quatre-vingts, décollage.
โอเคครับ ตอนนี้สถานการณ์จรวดก็ยังปกตินะครับ
Oh, oh my God, I, I am very impressed.
Allumage Z vingt-trois.
Uh,
อันนี้ก็จรวดสังเกตว่าจรวด เวก้านะครับ ได้ปล่อยตัว first stage ลงไปนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นไทม์ไลน์นะครับ ของการปล่อยนะครับ สถานการณ์ nominal ครับ
deux, un,
สิบ
top.
เก้าแปด
Allumage P quatre-vingts, décollage. La propulsion est nominale.
ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่จรวดเวก้านะครับ ตอนนี้ได้ขึ้นสู่ในชั้นอวกาศเรียบร้อย ชั้นอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
Acquisition de la télémesure par la station de Saint-Jean-du-Maroni.
ก็สถานะตอนนี้ก็ ยังปกติอยู่นะครับ
Les paramètres à bord sont normaux.
เป็นพญานาคก็น่าจะเห็นท้องฟ้าเนี่ย
ใช่ใช่
สว่าง
ด้านด้านด้านขวานะครับ เนี่ยจะเป็นมุมกว้างนะครับ ของการจรวดตัว ตอนนี้ THEOS ได้ขึ้นสู่ในชั้นบรรยากาศแล้วนะครับ
Trajectoire nominale.
ก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็น nominal ครับ ตอนนี้ได้รับการยืนยันว่าจรวดยังอยู่ในสถานะปกตินะครับ
Pilotage calme, propulsion nominale.
ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก
Tous les paramètres à bord sont normaux.
ครับยังปกติครับ สถานการณ์ปกติครับ สถานะของจรวดยังปกติครับ ยัง normal อยู่ครับ
Pilotage calme.
ยังปกติอยู่ครับ
ตอนนี้ก็จะ เป็นการรอ
Tous les paramètres à bord sont normaux.
ท่อนจรวดที่หนึ่งจากเชื้อเพลิงเผาไหม้
ประมาณกี่นาทีนะครับคุณสาพันธ์หนึ่งนาทีห้าสิบหกวินะครับ หลังจากส่งจะมีการปลดจรวดท่อนที่หนึ่งลงนะครับ
Trajectoire nominale, pilotage calme.
เราก็หลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณห้าสิบกว่านาทีนะครับโอเคครับ ตอนนี้สถานการณ์จรวดก็ยังปกตินะครับ
Séparation P quatre-vingts.
Samuel, oh my God, I, I am very impressed.
Allumage Z vingt-trois.
Uh,
While the launch look, we can see the P A T separation in, in live from the cameras.
yeah,
It's uh,
This is incredible.
spectacular.
I am very impressed to have witnessed this launch.
เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับว่าเรามีการแยกท่อนจรวดหนึ่งชิ้นออกมาแล้วนะครับ
Yeah. And so far everything is nominal, so it's very good to know. Rid of the useless mass, as you heard, we, we separate the first stage, then we soon separate the second one.
Nominal ครับ
And um, it, it's uh, the, the basics is when an engine has finished burning and consumes its propellant, we just separate it. If we keep it on board, we will bring useless mass into space, and this useless mass is also costly in terms of propellant. So that's why we split a rocket into different stages to be able to get rid of the mass as we go when it's no longer necessary.
So within three minutes, the launch.
นี้เราก็ เห็นเป็นภาพ simulation แล้วนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ก็จรวดสังเกตว่าจรวด เวก้านะครับ ได้ปล่อยตัว first stage ลงไปนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นไทม์ไลน์นะครับ ของการปล่อยนะครับ stage แล้วนะครับ ปล่อย second stage แล้วครับ ทุกอย่าง nominal ครับ ทุกอย่าง nominal นะครับ ทุกอย่างปกติดีครับ อ่าตะกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ เรามีการเปิด fairing นะครับ สังเกตเราเห็นดาวเทียมของเราแล้วนะครับ
Fairing to be able to handling friction. So for instance, it generates vibration
สถานการณ์ nominal ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้
satellites. Once